การสาธิตวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธี
ค่ะก่อนที่เฮาที่เข้าสู่ขั้นตอนการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนาะค่ะ นั่นก็คือเฮาต้องมาเลือกแปรงสีฟันเพื่อให้เหมาะสมกับช่องปากของเฮาก่อนเนาะค่ะว่าเฮาที่เลือก แปรงแบบใดนะคะจังค่อยเหมาะสมกับ ช่องปากของเฮาเนาะค่ะก็คือ อันนึงก็ต้อง ขนแปรงก็ต้องบ่แข็งบ่อ่อนบ่นิ่ม จนเกินไปเนาะค่ะแล้วก็ ปลายแปรงนี่ก็มีลักษณะโค้งมนเนาะค่ะด้ามแปรงนี่เฮาก็ เอาเลือกที่ว่ามาเฮาใส่แล้วมันเวลาจับเนี่ยมันยิ่งกระชับมือกับเฮาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือการขั้นตอนการ เลือก อุปกรณ์นั่นก็คือแปรงเนาะค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการสาธิตขั้นตอนการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนาะค่ะและเหมาะสมเนาะค่ะให้กับเพื่อสุขภาพช่องปากของเฮาเนาะค่ะ มาเริ่มมามาดูขั้นตอนแรกเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะแปรงฟันก็จับแปรงให้มันถนัดมือเนาะค่ะจับให้มันกระชับมือนะคะบ่ให้มันหลุดมันหยังเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มต้นจากการแปรงฟันด้านหน้า ด้านหน้า ฟันบนเนาะค่ะ คือด้านไหนด้านนอกนี่แหละค่ะด้านนอกเริ่มจากฟัน ฟันกรามเนาะค่ะ เราจะตั้งแปรง สี่สิบห้าองศาคือเครื่องนึงน่ะอยู่ถึงเหงือกอีกเครื่องนึงน่ะอยู่ถึงฟันเนาะค่ะเขาก็ขยับแปรงไปแปรงมาสามสี่ข้างแล้วเขาก็ปัดลงเนาะค่ะ ทำแบบนี้แล้วค่ะขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงฟันที่ตรงเป็นเขี้ยวเนาะตรงที่เป็นเขี้ยวฟัน แล้วเขาก็ย้ายมาทำตรงนี้แล้วค่ะ ก็ ขยับแปรงไปขยับแปรงมาสามสี่ข้างแล้วก็ปัดลงปัดลง ทำมาเรื่อยๆจนว่า รอบ ฟันบนด้านหน้าเนาะค่ะแล้วเขาก็เปลี่ยนไปทำ ด้านในเนาะค่ะ ก็หันแปรงเข้ากับตรงที่เป็นเป็นฟันกรามนะคะด้านไหนเขาก็ขยับสามสี่ครั้งแล้วก็ปัดลงเนาะค่ะ ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆแล้วค่ะจนมาถึงฟันที่เป็นฟันเขี้ยวเนาะค่ะแล้วก็ย้ายมาด้านนี้ค่ะ ย้ายมาด้านนี้เขาก็ขยับไปขยับมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ปัดลงปัดลงเนาะค่ะ ทำมาเรื่อยๆจนมาถึงฟันเขี้ยวอ่าตรงโค้งตรงนี้ฟันด้านบนด้านไหนเนี่ยค่ะมันที่เป็นมันที่โค้งตามปากของเนาะรูปปากของเขาก็เอียงแปรงขึ้นแบบนี้นะคะแล้วเขาก็อ่า ถูขยับไปยังมาแล้วเขาก็ดึงลงดึงออกนะคะให้มันตรงกับซอกฟันนะคะเพราะว่าอ่า ฟันเขาที่ได้บ่มีอ่าอย่างอยู่ในร่องฟัน ขี้แขวนะคะค่ะแล้วก็ หันแปรงตรงนี้แล้วก็อ่าถูตรงนี้นะคะถูตรงฟันฟันเขี้ยวนะฟันขบเขี้ยวนะคะก็ถูไปถูมา แบบนี้นะคะแบบนี้อันนี้แล้วก็เปลี่ยนมาด้านล่างนะคะด้านล่างเขาก็ เริ่มจากอ่า ฟันกรามข้างนอกนะคะแต่ว่าเอาตรงมาจากข้างในเนาะฟันกรามมันอยู่ด้านไหนแล้วก็ขยับแปรงไปขยับแปรงมาสามสี่ข้างแล้วก็ปัดขึ้นนะคะทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนมาหอดฟันเขี้ยวแล้วเขาก็ย้ายมาทำตรงนี้ เหมือนทำทำเหมือนกันเนาะค่ะขยับแปรงไปแปรงมาแล้วก็ปัดขึ้นปัดปัดขึ้นขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ้อมนี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นทางด้านไหนเนาะค่ะฟันกรามด้านไหนเขาก็ ถูขยับไปขยับมาหน้าหลังแล้วเราก็ปัดขึ้นทำมาเรื่อยๆนะคะจนมาฮอดตรงตรงที่เป็นโค้งฟันเขี้ยวตรงนี้นะคะแล้วก็ ย้ายมาทำด้านนี้เหมือนเหมือนกันเนาะค่ะ แปรงไปแปรงมาแล้วก็ปัดขึ้นปัดขึ้นจนมาถึงตรงโค้งตรงโค้งที่มัน เป็นอันปากของมันโค้งด้านล่างตรงนี้นะคะเขาก็เอียงแปรงห่วมลงนะคะแล้วก็ ขยับแปรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดึงขึ้นดึงออกมาค่ะดึงออกมาดึงออกมา ก็นี่แล้วก็มาแปรงตรงที่มันเป็นฟันขบเคี้ยวนะคะ ฟันขบเคี้ยว ถูถูไปถูมานะคะอันนี้ก็คือการแปรงฟันที่ถูกวิธีเนาะค่ะถ้าเราแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดลิ้นน้ำนะคะ ก็คือการแปรงตรงเริ่มต้นจากปลายลิ้นสะก้อนนะคะแปรงแปรงจากปลายลิ้นขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงโคนลิ้นนะคะ หลังจากนั้น เพื่อเพื่อความสะอาดยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเพื่อป้องกันคราบจุลินทรีย์ที่ให้เกิดให้เกิดขี้แข้วจับนะคะ ก็คือเขาก็ต้องใส่ไหมขัดฟันควบคู่กันไปอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ทำทำควบคู่ไปน้ำเรื่องการแปรงฟันเนาะค่ะเพราะว่าเชื่อว่าแปรงแปรงสีฟันของเขาโคนแปรงของเขาเนี่ย บ่สามารถที่เข้าไปในซอกฟันได้ทุกซี่ทุกซอกเนาะค่ะเพราะว่าจังใดก็ต้องอาศัย ไหมขัดฟันน้ำเพื่อเพราะว่าฟันเขาก็ยิ่งได้สะอาดขึ้นยิ่งกว่าเก่าเนาะค่ะในซอกฟันนะคะ